สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหนูในช่องน้องทับทิมอีกแล้วนะคะ คือมีคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากว่าหนูอายุเท่าไหร่ 15 16หรอ หน้าเด็กจังแบบเนี้ยหนูไม่ใช่15 16หนูอายุ20นะคะ หนูอายุ20แล้ว หน้าหนูเหมือนเด็กเหรอ อาจจะเกี่ยวกับหนูนวดหน้าไหมก็ไม่รู้อ่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่ทาครีมบนหน้าคือหนูก็จะชอบทำแบบนี้นะคะ ชอบแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็เล่นจมูกแบบนี้ เล่นตามคิ้ว เล่นแบบนี้ เล่น ก็เล่นไป ทุกครั้งที่ทาก็นวดไปอย่างนั้นแหละนะคะ อาจจะเกี่ยวไหมก็ไม่รู้นะคะ หนูอายุ20แล้วนะคะ ก็คือมีคนถามเข้ามาว่าหนูอายุเท่าไหร่ อะไรอะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> หนูอายุ20แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ขี้เกียจทำกับข้าวอ่ะ ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปกินปิ้งย่างนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปกินปิ้งย่าง ไปรอชมกันเลยนะคะ ว่าร้านนั้นอยู่แถวไหน น่ากินไหม ชิ้นละเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรารอไปชมกันเลยนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ หนูมาถึงแล้วนะคะ คือมาถึงก็มีหมาตัวเล็กๆวิ่งออกมา น่ารักมากเลย เขาเพิ่งเปิดนะคะ เดี๋ยวก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ร้านอยู่ที่กอทรายนะคะ มีป้ายเบอร์โทรด้วย ใครอยากมากินก็โทรสั่งได้เลยนะคะ นี่นะคะ เขาก็กำลังเต็มแล้ว กำลังจะขายเองนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อนนะ นี่นะคะ ไม้ละ5 บาทเองนะคะ ใครอยากกินก็มากินได้นะคะ ถูกมากเลย ร้านเปิดอยู่ที่โคไซค่ะ ร้านเปิดทุกวันเหรอคะ
ค่ะ ขายทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันเลยนะคะ ไม่ปิด คือเมื่อกี้หนูถามเจ้าของร้านแล้วนะคะ ว่าเขาเปิด 5:30นะคะ ไม่ใช่ 5 โมง นี่นะคะ ก็กำลังย่างอยู่ค่ะ รอแป๊บนึงนะคะ
เอาเผ็ดก่อเจ้า
เอาเผ็ดๆค่ะ
นี่นะคะสูตรของแม่ค้าเขาก็ทาน้ำมันก่อนแล้วก็ไปย่าง ย่างเสร็จแล้วก็เอามาทา ซอสนะคะ มันเป็นซอสอะไรก็ไม่รู้สี ดำนิดๆ แล้วก็มาทาพริกมาล่านะคะ แล้วก็พริกบนข้างพริกโรยข้างบน ทาพริกมาล่าทาเยอะๆ ทาเผ็ดๆเลย พริกมันอร่อยมากนะคะ เปิดกระปุกมาคือหอมมาก หนูน้ำลายไหลเลย คือแม่ค้าเขาก็ใจดีมากนะคะ ใครอยากมาก็มาเลย ชิ้นละ5 บาท 10 ชิ้นแถมให้1ชิ้นนะคะ สมมติซื้อ20 ชิ้นก็แถมให้2ชิ้นนะคะ 10 ชิ้นแถมให้ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งนะคะ ก็มาเลยนะคะ
นี่นะคะ ตอนนี้หนูก็ซื้อเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปซื้อข้าวสวยก่อนนะคะ กลับไปกินที่บ้านนะคะ นู่น ข้าวสวยหมดแล้วเหรอคะ อ๋อไม่มี มีแต่ข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียว10 บาทค่ะ ข้าวสวยหมดนะคะ ก็เลยต้องซื้อข้าวเหนียวไปกิน ซื้อข้าวเหนียว ซื้อข้าวเหนียว แล้วก็กลับแล้วนะคะ ตอนนี้ หนูก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้หนูก็ไปล้างมือมาแล้ว ล้างตรงนี้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเกะกันก่อนนะคะ จัดสวยๆก่อน นี่นะคะ หนูสั่งให้เอาเผ็ดๆก็ทาพริกให้เยอะมากเลยนะคะ น่าจะเผ็ดมากเลย ข้าวเหนียว นุ่มมากเลยนะคะ เขาเพิ่งหุงเองร้อนมากเลย ร้อนมากเลยนะคะ ข้าวเหนียวก่อน โอ้โห ร้อนเลย ก็มากินข้าวกับปิ้งย่างด้วยกันนะคะ มาเลยค่ะ โอ้โห น่ากินมากเลยนะคะ หอมมาก มาพี่ๆทุกคน นี่คือ เห็บเข็มทองย่างนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ เผ็ด สะใจ เผ็ดมากเลยนะคะ ใครที่ชอบเผ็ดก็ แนะนำร้านนี้เลยนะคะ คนที่ชอบเผ็ดๆคือ ร้านอื่นคือไปกินแล้วมันไม่เผ็ดนะคะ คือติดใจแต่ร้านนี้ นี่นะคะไม้ละ5 บาทเอง เมื่อก่อนไปร้านนี้บ่อยมากเลยนะคะ ไปร้านนี้บ่อยมากเพราะปิ้งย่างอร่อย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยไปนะคะ <laughs> ตรง ช่วงนี้ เงินหายากไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ มากินแล้วกันค่ะ <laughs> เผ็ดมากเลยนะคะ ทุกคนดูพริกที่ทำ พริกที่เขาทำมาให้นะคะ เผ็ดจริงๆนะคะ หมู อร่อยมากเลยนะคะข้าวเหนียวนุ่มมากแล้วก็ อันนี้ก็เผ็ดโดนใจหนูมากเลยนะคะ อยากกินใช่ไหมล่ะ <laughs> มากินกับหนูไหมอ่ะเดี๋ยวป้อน กัดเลย <laughs> มาจ้ามาจ้ากินข้าวต่อจ้ากินข้าว กินข้าวเหนียว เผ็ด อือหือ อร่อยมากเลยนะคะ แม่กินปิ้งย่างเจ้านี้นานนานแล้วกินแล้วก็อร่อยมาก สะใจมากเลยนะคะพริกอือหือ เผ็ดไม่เผ็ดก็ อือหือ อือหือ เผ็ดมากเลยนะคะ อือหือ รับรองว่าร้านอื่นเผ็ดสู้ร้านนี้ไม่ได้นะคะ เต้าหู้ปลาค่ะ ทาพริกจนเป็นสีแดงหมดแล้วนะคะอร่อยมาก ไม้สุดท้ายแล้วนะคะ ข้าวคือกินไม่หมดนะคะ อิ่มแล้ว ปิ้งย่างอร่อยมาก ดูพริก เผ็ดมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หนูหน่อยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป ถ้าใครชอบคลิปที่กินเผ็ดๆ หรือว่ากินโชว์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนูหน่อยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย